สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมรถกับข้าวนะคะ ที่เราเคยเล่าให้ฟังว่ามี 3 คัน ครั้งที่แล้วเป็นคันหนึ่งนะคะ วันนี้อีก 2 คันที่เหลือค่ะ ก็จะมาช่วงเช้านะคะ 7 โมงกว่าๆนะคะ คันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์เดี่ยวค่ะ ของปู่ที่อยู่หมู่บ้านติดกันนะคะ เพิ่นก็จะขายพวกอาหารการกินนะคะ เหมือนกันก็คือจะเน้นเป็นพวกผักที่แกปลูกเองด้วยนะ ซึ่งกำบักใหญ่เลยค่ะ ทีนี้ก็จะมีพวกหมูสดพวกของสดเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นพวกผักของหวาน ไก่ย่างนะคะ ปู่เขาก็จะมาขายแต่เช้านะคะ จะเป็นรถคันแรกนะคะ ที่มาทุกเช้าที่บ้าน แต่บางวันแกก็หยุดนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยหยุดนะคะ ปู่แกจะขายของแบบมีวินัยมาก อันนี้ก็ชื่นชมเลยนะ แล้วทีนี้นะคะ เขาก็จะปลูกผักเองด้วยค่ะ เจ้านี้ แกก็จะเอามาขาย เห็นไหมคะ กวางตุ้งงามงาม เห็นแล้วก็อดสะออนไม่ได้นะคะ ก็ซื้อไปกำละ10 บาทค่ะ ยังไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรหรอก แต่ว่าจัดมาก่อน 10 บาท 2 กำนะ ใหญ่มากนะคะ แล้วก็สะออนมันงามเนาะ แล้วก็เช้านี้ก็เลยจัดหมู3ชั้นอีก1ถุงนะคะ แล้วปู่เขาก็แถมกระดูกให้นะคะ เป็นกระดูกซุปนะคะ ก็เลยคิดว่าเมนูที่จะทำก็น่าจะเป็นต้มจับฉ่ายแล้วค่ะ ท่องมาหลายมื้อหลายวันแล้วนะคะ ทุกคนไม่ได้ทำสักที เพราะว่าทุกวันนั้นก็อุดหนุนเป็นพวกกะหล่ำกับหัวผักกาดนะคะ ซึ่งก็มาจากร้านของปู่นี่แหละค่ะ แล้วก็มะเขือเทศกำลังงามงามช่วงนี้ผักถูกนะคะ ก็ถือว่าเน้นกินผักไปเนาะค่ะ ตามฤดูกาลไป หมดวันนี้นะคะ ทั้งหมดเช้านี้ของร้านปู่นะคะ 130 บาทค่ะ ก็ถือว่าไม่ต้องไปตลาดได้ผักสดๆ อาหารอยู่ที่บ้านนะคะ ง่ายๆด้วย กินง่ายอยู่ง่าย <laughs> กินเยอะค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ อาหารที่เราซื้อนะคะ สำหรับร้านของปู่นี้คือทุกคนที่มานะคะ ทุกคันที่มาคืออุดหนุนทุกคันทุกวันนะคะ <laughs> นี่คือร้านเรานะคะ นี่คือเรานะคะ เป็นผู้จ่ายนะคะ ทุกวันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรถคันกับข้าวที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านของเราค่ะ กับข้าวของเพิ่นจะมีเยอะมากนะคะ มีทุกอย่างทั้งสดทั้งคาวทั้งหวานอาหารทะเลนะคะ มีปลา มีกุ้ง มีหมึก มีทุกอย่าง มีเนื้อ มีหมูนะคะ อาหารแปรรูป อาหารสำเร็จ มีทุกอย่างครบเซต น้องคันนี้นะคะ อยู่ข้างบ้านเราเองนะจ๊ะ นี่แหละ ลุงมนเป็น ผู้ที่แนะนำให้เพิ่นขายนะคะ แล้วก็เขาก็ประสบผลสำเร็จมาจนฮอดทุกมื้อนี้ก็ดีใจนำเพิ่นนะคะ เป็นคันที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านของเรานะคะ แล้วเขาก็ขยันทำมาหากินเนาะ จนกระทั่งประสบผลสำเร็จในมื้อนี้ แล้วเราก็อุดหนุนอีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้ก็จัดไปของน้องก็หมดที่ 230 บาท ก็ดูอาจจะเยอะหน่อยนะคะ แต่จริงๆเรากินทั้งวันนะคะ เพราะว่าอาหารเนี่ยเขาจะมาตอนช่วงเช้าครั้งเดียว เราไม่มีร้านกับข้าวประจำนะคะ เพราะว่าบ้านเราจะอยู่ไกลตลาด เราก็จะเลือกจับจ่ายใช้สอยไปว่าจะเอาอะไรนะคะ วันนี้ร้านนี้ก็ได้เป็นลิ้นหมูนะคะ แล้วก็มีปลาเผา ก็สั่งน้องมานะคะ ให้เอามาให้นะคะ ตัวไหนที่เราอยากกินกับตลาดเราก็สามารถสั่งเขาได้นะคะ เขาก็เอามาให้เรา เราก็จ่ายเป็นค่าขนส่งเพิ่ม บางทีเขาก็ไม่เอาหรอกค่ะ ก็เป็นน้ำใจของเขานะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นรถกับข้าวคันที่ 3 นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนะคะ ทุกคนก็ฝากท้องไว้ที่นี่แหละค่ะ โดยเฉลี่ยเราอุดหนุนทั้ง 3 คัน ค่ากับข้าวก็หมดมื้อละ 300-400 ต่อวันนี่แหละค่ะ